สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แพทกับคอปเปอร์จะพาไปทำบุญนะคะ วันนี้วันพระที่ 28 กรกฎาคมค่ะ 2565 แล้วตอนนี้ฝนตกด้วย คุณแม่อยากทาน วันนี้คุณแม่อยากทานผัดไทยกุ้งสดค่ะ เดี๋ยววันนี้จะจัดผัดไทยกุ้งสด เป็นผัดไทยโบราณนะคะ ร้านนี้เป็นร้านลับค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวแพทจะพาเพื่อนๆไปนะคะ ไปซื้อผัดไทยคุณแม่ แล้วก็คุณแม่อยากทานขนมใส่ไส้ร้านเดิมค่ะ ร้านพี่ไก่ ก็เดี๋ยวจะไปซื้อขนมใส่ไส้คุณแม่ แล้วก็ซื้อผัดไทยโบราณค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้วันพระค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปทำบุญกันนะคะ ยังไงก็มาร่วมอนุโมทนาบุญกับแพทกับคอปเปอร์ด้วย แล้วก็ใครที่ป่วยอยู่ขอให้หายป่วยนะคะเพื่อนๆค่ะ ใครที่ สุขภาพแข็งแรงอยู่แล้ว ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงยิ่งขึ้นไปนะคะ ยังไงก็ เดี๋ยววันนี้ไปทำบุญกันนะคะ ก็ อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่ช่วงนี้ ฝนตกด้วยเพื่อนๆยังรักษาสุขภาพนะคะ บางวันก็อากาศร้อน บางวันก็ฝนตก ยังไงก็ ถ้าโดนฝนเพื่อนๆอย่าลืมสระผมนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าวันไหนอากาศร้อนเพื่อนๆดื่มน้ำเยอะๆนะคะ สุขภาพจะได้แข็งแรง วันหนึ่งดื่มอย่างน้อย 2 ลิตรค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะ แล้วก็ทยอยดื่มนะคะ ชั่วโมงละ1แก้วตื่นมาดื่มเลยค่ะ แล้วก็ก่อนนอนอย่าลืมดื่มอีกสัก1แก้วนะคะเพื่อนๆ รักษาสุขภาพค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปซื้อผัดไทยแล้วก็ไปซื้อขนมใส่ไส้คุณแม่แล้วเราไปทำบุญกันค่ะ โอเคค่ะ เพื่อนๆคะ ตอนนี้ได้แล้วค่ะ ขนมใส่ไส้ พี่ไก่ นี่ พี่ไก่ขนมหวานตรงไร่กล้วย คุณแม่ชอบค่ะ คุณแม่ทานแล้วคุณแม่ชอบ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปซื้อผัดไทยโบราณให้คุณแม่ต่อค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆ ตอนนี้แพทถึงร้านผัดไทยที่สั่งให้คุณแม่แล้วนะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านที่แบบ ลึกลับซับซ้อนมาก เหรอคะ โอเค แล้วเสร็จแล้วเนี่ย นี่แพทสั่งไอ้นี่เขาเรียกอะไรนะ กะเพรากุ้ง ใส่หมูสับ แล้วก็ไข่ดาว เอ้ยไม่ใช่ไข่ดาวสิ ไข่เจียวหมูสับ หิวมาก เดี๋ยวพอทานเสร็จแล้วเราก็จะถือผัดไทยไปฝากคุณแม่ ผัดไทยร้านนี้อร่อยมากเพื่อนๆ เป็นร้านลึกลับ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวแพทจะทำ รีวิวร้านนี้เฉพาะให้นะคะ เข้ามาก็ ตอนแรกก็ขับรถเลยซอยเหมือนกันแล้ว เจอันก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปรับเพื่อนๆ เดี๋ยวยังไงขอทานก่อน เพราะเดี๋ยวต้องรีบเอาของให้คุณแม่แล้วก็ไปทำบุญต่อ โอเคค่ะเพื่อนๆ คอปเปอร์อยู่นี่ค่ะ แงว เจ้าของร้านไม่อยากโชว์หน้า <laughs> วันนี้ยังไม่พอ โอเคค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปทำบุญต่อกันค่ะ เดี๋ยวแวะไปหาคุณแม่ด้วยค่ะ เพื่อนๆค่ะ ตอนนี้พัดได้ละ ผัดไทยให้คุณแม่ แล้วก็เดี๋ยวเอาของกินมาให้คุณแม่เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปทำบุญกันนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ มาสวัสดีจ้า วันนี้วันพระที่ 28 กรกฎาคม
วันนี้วันเกิดในหลวง
ใช่ ใช่ วันนี้วันตรงวันพระด้วย รถข้างนอกติดเต็มเลย
วันเกิดในหลวง
จ้ะ มาม่าจะอวยพรอะไรให้คนที่เห็นคลิปบ้าง วันนี้วันพระด้วย
คนที่ ดูแม่วันนี้เหรอ
เนี่ย ที่เขาดูอ่ะ วันนี้วันพระมาจะอวยพรอะไรให้คนที่เขาเห็นคลิปวันนี้ คลิปวิดีโอวันนี้ วันพระ
วันพระก็ต้องอวยพรให้ทุกคนโชคดีสิ
ให้ทุกคนโชคดีสาธุ
คุณพระคุณเจ้าก็ต้องคุ้มครองเนาะ
ขอให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครอง สาธุ คุ้มครองมาม่าด้วย
ให้สุขภาพแข็งแรง ไปไหนมาไหนก็ปลอดภัย โชคดีมีสุข เงินทองไหลมาเทมานะลูกนะ คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองนะลูกนะ
สาธุ สาธุ ให้มาสุขภาพแข็งแรง วันนี้แต่งตัวสวยนะ ลืมไป ลืมมองเลย <laughs> วันนี้แต่งตัวสวย
<laughs>
ใส่เสื้อสวยเชียว
จ้า เพราะว่า อยากจะแต่งอะวันนี้วันในหลวงอะ
เออ ดีดีมันก็แต่งทุกวัน
รักในหลวง
เอามาแต่งทุกวัน มันสวยทุกวัน อะไรอย่างเงี้ย
รักในหลวง รักในหลวง
จ้า แล้วเนี่ย เดี๋ยววันนี้ไปทำบุญต่อละ จ้ะ
ขอให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองนะลูกนะ
จ้ะ หมอม้า แล้วหมอม้าจะให้พรคนป่วยที่กำลังนอนรักษาตัวอยู่ตอนนี้ หมอม้าให้พรยังไง
ก็ต้องให้หายวันหายคืนแหละ หายวันหายคืนแล้วก็กลับบ้านเร็วๆแค่นั้นเอง
จ้ะ
ให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองให้หายวันหายคืน
ให้หายไวๆ
ให้สุขภาพแข็งแรงนะ
สาธุ จ้ะ แล้วหมอม้ามีอะไรจะคุยกับ FC อีกไหม
ไม่มีจ้ะ
จ้ะ โอเค งั้นเดี๋ยวหนูไปทำบุญต่อ หนูเอาบุญมาฝากหมอม้านะ
ขอให้โชคดีนะ
สาธุ วันนี้ bye bye ก่อนเลยนะ
ขอให้โชคดี
ไม่ต้องทวงเลยนะ <laughs> แล้ววันนี้ได้ของครบไหมหม่าม้า
ครบครบครบขอบใจมาก
ผัดไทยแล้วขนมใส่ไส้
เออดีละดี
ได้วุ้นเส้นหลานเอามาฝากด้วยได้หมอนเอาหมอนมาให้หม่าม้าหนุนเล่นด้วยแล้วก็มีไอ้นี่ด้วยมีเต้าไอ้หลนปู
เออดีละดีละดีละเออขอบใจนะ
อยู่ในตู้เย็น เอามาฝากหม่าม้า จ้ะให้หม่าม้าสุขภาพแข็งแรงนะ
เออเดี๋ยวแม่จะกินให้อร่อย
โอเคโอเคจ้าหม่าม้าสวัสดีจ้า
จ้าลูกจ้าลูกโชคดีโชคดี
จ้าจ้า เพื่อนๆคะตอนนี้แพทนำของให้คุณแม่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะแล้วก็เดี๋ยวคุณแม่เขาฝากเงินไปทำบุญด้วยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปปล่อยปลาที่วัดยานกันนะคะแล้วก็จะนำเอาข้าวแล้วก็อาหารเม็ด ไปให้หมาข้างทางด้วยค่ะเดี๋ยวเราได้บุญด้วยกันนะคะวันนี้วันพระที่28กรกฎาคมค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวมาร่วมอนุโมทนาบุญกับแพทกับคอปเปอร์ด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะโอเคค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปวัดยานกันนะคะ เพื่อนๆคะตอนนี้ถึงแล้วค่ะ วัดยาน เดี๋ยวเราจะลงไปปล่อยปลากันนะคะเพื่อนๆถึงร้านลุงติ๊ดแล้วค่ะวันนี้ลุงติ๊ดเปิดร้านปกติค่ะเพื่อนๆตอนนี้ประมาณ บ่าย 3:46 น.เดี๋ยวเราลงไปปล่อยปลากันค่ะเพื่อนๆมาร่วมอนุโมทนาบุญกับแพทนะคะวันนี้วันพระที่ 28 กรกฎาคมค่ะ 2565 ยังไงเพื่อนๆคนไหนที่ป่วยอยู่ก็ขอให้หายป่วยไวๆนะคะสู้ๆค่ะ แพทเป็นกำลังใจให้นะคะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวเรามาร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะไม่เป็นไรค่ะเพื่อนๆออกมาทำบุญไม่ได้เพื่อนๆตามแพทมาได้ทุกอาทิตย์นะคะทุกๆวันพระแพทจะพาเพื่อนๆไปร่วมทำบุญด้วยกันค่ะแล้วก็เพื่อนๆอย่าลืมกรวดน้ำนะคะเดี๋ยวเราไปปล่อยปลากันค่ะเพื่อนๆไปค่ะ
เพื่อนๆวันนี้เจอนวลด้วย นี่ไง นวล นวลอ่ะ อะไรวะเอ้ยเอ้ยขนม ขนมเอ้ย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 
เดี๋ยวเอาข้าวให้พวก หมาแม่ลูกอ่อนกินด้วยแต่ไม่รู้ตอนนี้อยู่ไหนแต่เดี๋ยวขอตัวไปปล่อยปลาก่อนดีกว่าเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปร่วมอนุโมทนาบุญกันนะคะแล้วเดี๋ยวเอาข้าวให้หมาแม่ลูกอ่อนกินเดี๋ยวคงจะมากันสักพักหนึ่งค่ะเพื่อนๆโอเคค่ะ เพื่อนๆคะเดี๋ยวเราไปปล่อยปลากันค่ะได้แล้วค่ะปลา แล้วเดี๋ยวให้อาหารปลายังไงมา ร่วมอนุโมทนาบุญกับแพทกับคอปเปอร์ด้วยนะคะโอเคค่ะ เพื่อนๆค่ะตอนนี้ถึงแล้วค่ะจุดที่ปล่อยปลาแล้วตอนนี้ฝนก็ตกด้วย คอปเปอร์อยู่นี่ เดี๋ยวมาร่วมอนุโมทนาบุญกับแพทกับคอปเปอร์กันนะคะเพื่อนๆตอนนี้ก็อยู่ที่วัดยานค่ะ วันนี้วันพระตรงกับวันพระที่ 28 กรกฎาคม 2565ยังไงก็ใครที่ป่วยอยู่ขอให้หายป่วยนะคะใครที่แข็งแรงอยู่แล้วขอให้แข็งแรงยิ่งขึ้นไปขอให้ทุกคนพบเจอความดีนะคะ โชคดีแล้วก็สุขภาพแข็งแรงทุกคนนะคะโอเคค่ะ มีลุงกินน้ำด้วยเพื่อนๆ ลุงกินน้ำอยู่ด้านนู้นโอเคค่ะ มาค่ะมาร่วมอนุโมทนาบุญกับแพทปล่อยปลานะคะ ขอให้สัตว์ทุกตัว อยู่ดีมีสุขขอให้ชีวิตผาสุกขอฝากโรคภัยไข้เจ็บฝากสิ่งไม่ดีทั้งปวงไปกับพวกหนูด้วยนะขอให้พวกหนูมีชีวิตที่ผาสุกนะโชคดีโชคดีนะฝากโรคภัยไข้เจ็บฝากสิ่งไม่ดีทั้งปวงไปกับหนูด้วยสาธุค่ะ เพื่อนๆค่ะสาธุค่ะขอให้ทุกคนได้รับบุญร่วมกับแพทนะคะวันนี้วันพระตรงกับวันพระที่28กรกฎาคมยังไงก็เดี๋ยวเราไปกรวดน้ำกันค่ะเพื่อนๆ ขอพระเมตตาโมทนาในการอุทิศผลบุญนี้ให้ทุกดวงวิญญาณของทุกคนขอให้ทุกคนคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงขอให้ทุกคนค่ะ เพื่อนๆตอนนี้ก็กรวดน้ำเสร็จแล้วค่ะ ฝนตกด้วยอุ้มคอปเปอร์เก็บไว้ในรถเรียบร้อยเดี๋ยวต้องหาหมาแม่ลูกอ่อนแต่ตอนนี้นวลอยู่นี่แล้วว่าจะเอาข้าวให้หมากิน <laughs> นวลรออยู่ตรงนี้แล้ว นวลรออย่างนี้แล้วเดี๋ยวเอาข้าวให้กินลูก เดี๋ยวข้าวให้หมากินก่อนนะคะเพื่อนๆยังไงก็มาร่วมอนุโมทนาบุญกับแพทกับคอปเปอร์นะคะโอเคค่ะเพื่อนๆสาธุค่ะวันนี้วันพระด้วย กินป่ะลูก กินนะคะฮัลโหล อ่ะให้นวลกินนะ เอ้ยกินให้อร่อยนะลูก กินให้อร่อยนะคะเอ้ยอร่อยไหมลูกอร่อยไหม กินไปลูกกินไป กินไปลูกไม่ได้ว่าอะไรจะหน่อยกินเลยลูก อ่ะกินเลยกินเลยเดี๋ยวกินเลย กินเลยลูก กินเลยลูกอ่ะ ให้หนูกิน ให้หนูกินลูก อ่ะ กินเปล่ามานี่มาเดี๋ยวมานี่มาลูก มาเร็ว ลงรถลูกมาเร็ว กินเลยไม่ได้ว่าอะไรลูกกินเลยลูก กินเลยลูก กินเลยไม่ได้ว่าอะไรลูกกินเลยลูก กินเลยเดี๋ยวเอาให้อีก เดี๋ยวเอาให้อีก เอาเลยลูกกินเลยลูก มาแม่ลูกอ่อนเดี๋ยวตักให้อีกนะ กินเลยลูกกินเลยมากินเลยลูกเดี๋ยวเอาให้อีกมา
กินไหมลูก ลองรถนะลูก
เพื่อนๆคะวันนี้ภารกิจราบรื่นค่ะเมื่อกี้ก็ เจอหมาแม่ลูกอ่อน2ตัวค่ะตอนนี้รู้แล้วว่าเขาอยู่ตรงไหน แล้วก็เอาข้าว <laughs> ที่หุงมาใส่อาหารเม็ดแล้วก็ให้เจ้านวลก่อนเลยแล้วก็ขับรถมาตามหาแม่ลูกอ่อน2ตัวก็เจอค่ะเมื่อกี้ก็เอาข้าวใส่อาหารเม็ดแล้วก็เอากระดาษรองปูให้เขาแล้วก็เอาน้ำไปให้เขากินด้วยเขาก็กินเรียบร้อย2ตัวหมาแม่ลูกอ่อนวันนี้ก็ภารกิจราบรื่นนะคะวันพระที่28กรกฎาคมยังไงก็ขอให้เพื่อนๆได้บุญร่วมกับแพทนะคะวันนี้ยังไงก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงแล้วก็พบกับความโชคดีนะคะ ยังไงก็คิดอะไรก็ขอให้สมความปรารถนานะคะเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีก็วันพระหน้าค่ะเพื่อนๆค่ะยังไงก็ อย่าลืมกรวดน้ำนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงใครป่วยอยู่ก็สู้ๆขอให้หายป่วยไวๆนะคะเพื่อนๆยังไงก็เจอกันวันพระหน้าค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะแล้วเจอกันวันพระหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย